เอาละครับ สวัสดีทุกท่านฮะเข้าสู่เกม Moniwar นะครับ เป็นอีกคลิปหนึ่งละกันที่ จะมาบอกว่าผมอาจจะไม่อยู่ต่อละ เอาล่ะก่อนอื่นเลยก็คือการเกิดบั๊กของเกมเนี้ย บั๊กแล้วแก้ยาก อารมณ์แบบ ถามเมื่อวานกว่าจะตอบก็วันนี้มันก็เลยรู้สึกว่ามันช้าไปหน่อย โอเค แต่ก็ไม่เป็นไรอ่ะ ก็คืออาจจะไม่อยู่ละ นะ อ่ะเรามาเริ่มกันก่อน ก่อนอื่นก็คือเรื่องบั๊กอันที่สองก็คือเรื่อง ตัวสัตว์เลี้ยง ไอตัวสัตว์เลี้ยงนี่ก็คือมีผลต่อการเล่นของ PVP การลงดันด้วยนะ ก็ status นี่ก็ประมาณนี้ละกัน ให้ดูคร่าวๆเพราะว่าแต่ละตัวมันก็ไม่เหมือนกัน ทีนี้ช่วงนี้มันจะเป็นช่วงที่แบบว่า มี PVP ที่จะได้รับเหรียญนะครับ เป็นการชนะเฉยๆ ไม่เกี่ยวกับคำว่าแรงสูงหรือแรงต่ำ อันนี้ก็ผมใส่รหัสผ่านเรียบร้อยแล้ว อันนี้ผมก็เล่นไปแล้วนะ PVP แล้วก็1 vs 1 ไม่มีแบบปาร์ตี้ อันดับแรงผมคือ 83 ก็น่าจะตกลงมาเพราะว่ามีคนไต่ขึ้น นะเนาะ83 ไม่ใช่ 73 ชนะ 5 ครั้ง โอกาสชนะ 100% นะฮะ เล่น 7 ครั้งชนะ 85% ก็น่าจะแพ้ประมาณ 2 ครั้ง 1 หรือ 2 ครั้งเนี่ยแหละ เล่นมา 15 ครั้ง แต่ก็ชนะ 66% ก็แปลว่าแพ้เยอะหน่อย ก็ประมาณนี้ อันนี้ที่ 1 ก็คือเล่น 15 ครั้งชนะ 100% เลย อันนี้ที่ 2 เล่น 14 ครั้งชนะ 100% เหมือนกัน ก็อยู่ที่ 2 อะไรประมาณนี้ เล่น 15 ครั้งชนะ 93% ก็น่าจะแพ้สักครั้งหนึ่ง ก็ดูเอาได้ครับ เพราะว่ามันมีสถิติอยู่ คนมาก่อนก็ได้ก่อนนะเนาะ โอเค เรื่องนี้แหละที่ผมจะบอกก็คือเล่นแรงค์ มันก็จะไม่นับว่าใครอันดับ 1 อันดับ 2 แต่มันแจกตามการชนะนั่นเองนะฮะ ก็ชนะสัก 30 ครั้งก็สุ่มประมาณ 50 เหรียญถึง 150 เหรียญ ซึ่งราคาตอนนี้มันก็อยู่ที่ประมาณ ต้องดูกราฟ 0.52 ก็ราวๆ 2 เหรียญ 1 ดอลนะ ถ้าอันนี้ก็ประมาณ 25 ดอลอันนี้ก็ประมาณ 75 ดอลลาร์ 75 ดอลลาร์มันประมาณเท่าไหร่ 2,500 บาท เอง ถ้า 25 ดอลลาร์ก็ประมาณ 800 กว่าบาท เล่นประมาณ กี่วันนะ ดูก่อน 6 วัน 6 วัน 800 <laughs> วันละเท่าไหร่100 กว่าบาท แต่เล่นประมาณ 5 ครั้งนะครับ เพราะว่ามันนับต่อวันแค่ 5 ครั้งเท่านั้นเอง นี่เป็นระบบที่ผมคิดว่าน่าจะทดสอบอยู่ ยังไม่รวมกับ 3 vs 3 นะ ยังไม่เกิดขึ้น หรือว่ายังไม่ได้เปิดนั่นเอง ถามว่ามันดีไหมผมว่าดีนะสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมไอเลียงเพชรแบบนี้ สำหรับผมแล้วก็คือ ไม่ถูกโฉลกจริงๆ เล่นไม่ไหว มันเล่นง่ายนะ แต่ผมไม่ถนัด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวน้องอ่ะ มันเป็นตัวผู้ พออัปเกรดร่างไปเรื่อยๆปุ๊บมันจะกลายเป็นว่า เป็นตัวผู้ชาย ซึ่งอันนี้ต้องไปดูใน white paper อีกทีหนึ่ง ซึ่งผมอ่านแล้วก็กลายเป็นว่า ยอมแพ้ <laughs> เล่นไม่ยากนะ แต่ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวรอพรุ่งนี้เล่นอีกรอบนึง แล้วก็ชนะให้ได้10 ครั้งแล้วก็ขาย เพราะว่า 20 เหรียญมัน ไม่ใช่ดิ ต้องบอกว่า 10 ครั้งกับ 20 ครั้งมันต่างกัน 10 ส่วนตรงนี้มันต่างกัน 5 และตรงนี้ต่างกัน 5 เพราะฉะนั้นผมเอาแค่ 10 วินแล้วก็ขายตัวละครแล้วก็ทิ้งเลย เกมนี้ แล้วก็รอรับของรางวัลทีเดียว ถ้าจะกลับมาก็คือ ก็ต้องดูอีกทีหนึ่งนะ ว่าจะกลับมาไหม แต่คือต้องขอตัวก่อนละ เพราะว่า อะไรหลายๆอย่างมันรู้สึก ผมไม่ถนัดมากกว่า เล่นก็ไม่ถนัด เพราะว่าเป็นเกมที่ผมไม่ถนัดเลย เล็งเพชรเนี่ย เพราะว่า คือในตารางช่องที่คุณเห็นนะ ที่ดูในคลิปแรกแล้วกันนะ มันสลับเทิร์นนั่นแหละ ตรงจุดนั้นคือถ้าใคร สลับแล้วมัน combo ได้เยอะที่สุดอะคนนั้นโอกาสชนะสูง ไม่ว่าคุณจะเป็นตัว1ดาว2ดาว3ดาว ขอพูดเลยว่าถ้าเกิดมันมีดวง คุณชนะได้แน่นอน 100% แต่ก็รู้สึกว่ามันไม่ไหว ผมไม่ค่อยมีดวงแล้วก็ เล่นไม่ไหวด้วย คืออยู่ด่าน17แล้วรู้สึกว่าไปต่อไม่ไหว มันก็เลยกลายเป็นว่ารู้สึกท้อแท้ <laughs> มันเปิดเรื่อยๆนะ เปิด3ด่านก็คือมาด่าน1ด่าน2แล้วก็ด่าน3อีก2ด่านยังไม่เปิด ภูเขาไฟกับ อะไรนะ หน้าผา มันมีป่า มีป่า มีน้ำ มีทราย มีภูเขาไฟ มีหน้าผา หน้าผา ไม่รู้ว่าเปิดอันไหนก่อนระหว่างภูเขาไฟกับหน้าผา ตอนนี้อีเวนต์ก็มีแค่1 vs 1เฮ้ย top 1มีด้วยเหรอ อ๋อ โทษ top 1ได้5 soul กับ5 ember อ๋อ ของผมมัน51ถึง100ก็น่าจะเป็น2 ruby เอาจริงก็คือไม่ได้ซีเรียสอะเพราะมันแทบไม่มีใครเล่นแล้วอะ จากสถิติที่บน leaderboard อะ นี่คือวันที่3แล้วนะฮะ วันที่3ก็คือวันนี้มันวันที่เท่าไหร่8แล้วอะ มันเปิดวันที่6อะ แต่มันเล่นได้5ครั้งต่อวันไง แล้วก็สถิติก็กลายเป็นว่า คนที่เล่นก่อนก็ นั่นแหละแค่15ครั้ง และที่เหลือก็แพ้มั่งชนะมั่ง ไปเรื่อย อันนี้ผม อย่างที่ผมพูดก็คือกะว่าชนะ10ครั้งแล้วก็ไป เดี๋ยวขอดูรางวัลอีกรอบนึง อันนี้ไม่รู้ว่าจะทำอะไรได้หรือมีราคาแค่ไหนนะ แต่สำหรับ คนที่อยู่ต่อมันก็น่าจะคุ้มอยู่ก็คือมีของไว้เก็บใช้แล้วก็ได้ตังค์ได้เหรียญเพิ่มด้วย ก็ถ้าชนะเยอะก็ได้เงินสูง ได้เงินเยอะ แต่คงสู้ที่1ไม่ไหวอะผมอะ1ไม่มีดวง2ตัวเขาอาจจะดีกว่าเพราะว่า มัน คือตัวมันต้องดีแล้วต้องพึ่งดวงขนาดหนักด้วยเพราะว่า เราต้อง เล่นแบบต้องให้ชนะจริงนะ ไม่งั้นก็แทบไม่มีทางเลย ส่วนไอ้ของพวกนี้ยังไม่มีราคานะครับเพราะว่า ตามที่เห็นก็คือยังไม่มีใครขายเอา NFT แล้วมันรู้สึกว่า มีแค่ สัตว์เลี้ยงเท่านั้นเอง ยังไม่มีอย่างอื่นขาย ส่วนตัวผมขายก็น่าจะราวๆเท่าไหร่อ่ะ เอ้ยมันมี13หน้าหายไปแล้ว2ตัว 1,500 ถ้าตั้งราคาถูกคงขายออกมั้ง ก็เอาเป็นว่าผมอาจจะออก ไปก่อนแล้วก็ ถ้ามัน go to the moon เดี๋ยวค่อยกลับมาซื้อ ตามนั้น